สวัสดีครับ พบกันตอนเย็นนะครับ ก็หลายๆท่านถามว่าผมเริ่มให้อาหารลูกวัวตอนช่วงอายุเท่าไหร่นะครับ ก็ต้องบอกว่า ผมเริ่มให้เนี่ยครับเขาก็จะวิ่งเข้ามาอันนี้เป็นคอกพิเศษที่มากินนะครับ ก็จะมีอาหารข้น ให้เขาได้กินตลอดนะครับ ในลูกวัวเนี่ยเขาก็ยังกินไม่เยอะหรอกครับ เดินวิ่งเล่นมั่งกินมั่งนะครับ ก็ลองนี่คือเจ้าวีโก้กับเจ้า คิวทาโร่นะครับนี่ครับก็มากินอาหารแม่ก็ยังอยู่ในแปลงแล้วเดี๋ยวเดินออกไปดูในแปลงกันด้วยนะครับ สวัสดีนะครับในไลฟ์นี้แล้วจะมี อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับวัวนะครับ แล้วเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังถึงวิธีป้องกันด้วยนะครับ แล้วก็ อ่ะเมื่อกี้โทรศัพท์เข้านะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ มาดูกันนะครับ วิธีอันนี้คือเจ้า อันนี้คือวีโก้นะครับ ลูกชายคองโก้เห็นไหมครับ ทั้งวันเขาก็จะอยู่ในแปลงหญ้าเนี่ยเย็นกลับมาเขาถึงกลับเข้ามากินอาหาร นี่ก็คือหน้าตาอาหารข้นนะครับ ที่ฟาร์มให้นะครับ ก็ประมาณนี้ สวัสดีครับ คุณบอยดีซีธินกรอนันตวิภาคนะครับ เพื่อนซีผม ก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับ พี่บอยมีปัญหาอะไรมาก่อนพี่บอยปรึกษาผม แต่ณตอนนี้ผมปรึกษาพี่บอย <laughs> อาจารย์ผมนะครับ พี่บอยดีซีนะครับ อาจารย์อาจารย์ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่า เอฟ ซี จากโคราชขอบคุณครับ วันนี้ มีเรื่องที่ อุบัติเหตุนะครับ ที่เกิดจากวัวสาวนะครับวัวสาวก็คือเจ้า ซากุระนะครับซากุระนี่เดี๋ยวมาดูกันนะครับ นี่คือซากุระซากุระต้องโดนมาแยกเดี่ยว เพราะซากุระเจ็บ แล้วเดี๋ยวมาดูว่าเจ็บเกิดจากอะไรนะครับ ซากุระเจ็บขาขาเจ็บตอนแรกนึกว่าหักเลยนะครับ แต่ว่าไม่หักนะครับ เอาไว้นะครับวัวเนี่ยเป็นวัวสาวซากุระตอนนี้อายุประมาณสิบ สิบสี่เดือนสิบห้าเดือนประมาณนี้นะครับ เมื่อเขาเริ่มเป็นสัดตั้งแต่ตอนอายุสิบสี่เดือนพอวัวเป็นสัดเนี่ย มันก็จะโดดขี่วัวตัวอื่นใช่ไหมครับ ธรรมชาติของการวัวเป็นสัดซากุระตอนแรกเขาอยู่กับลิลลี่กับโดเซ่นะครับอยู่ในคอกนู้นรวมกันอยู่พอเป็นสัดปุ๊บโดดขี่ตัวอื่นก็ตัว ที่ เป็นสัดก็จะโดดขี่อีกตัวที่ไม่เป็นสัดถูกไหมครับและตัวไม่เป็นสัดก็วิ่งหนีปัญหาที่เกิดก็คือเนี่ยครับ เห็นข้อขาไหมครับ ขาข้างหลังเขาเนี่ย พลิกก็คือตัววิ่งตามแล้ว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 อย่างเงี้ยครับ พลิกอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย กระดูกเกือบหักนะครับเนี่ยบวมตุ่ยเลยเห็นไหมครับเนี่ยฮะบวมแต่ว่าตอนเนี้ยไม่หักแล้วก็เขาเจ็บแล้วก็รักษานะครับคืออุบัติเหตุที่เกิดขึ้น กับ วัวสาวคือเขาอะยังผสมไม่ได้หรอกเรายังไม่ผสมนะครับคือ อายุมันยังไม่ได้มันจะเพิ่ง สิบสี่ สิบห้า เดือนยังไม่ผสมผมกะว่าจะผสมตอน สิบแปด สิบเก้า เดือนก็ปล่อยผ่านปล่อยผ่านรอบสัตว์ไปเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ทีนี้เนี่ยขนาดอยู่ในคอกดินก็ยังเกิดอุบัติเหตุได้เนี่ยครับอุบัติเหตุที่เราคาดไม่ถึงมันเกิดขึ้นแล้วผมเลยมาแชร์มาแชร์ให้กับเพื่อนๆฟังว่าในกรณีวัวที่เป็นวัวสาวเนี่ยก็ถ้าเป็นสัตว์นะครับเรารู้ตรงรอบเนี่ยก็แยกแยกไม่ต้องให้มันโดดขี่ตัวอื่นนะครับถ้ามันอยู่ตัวเดียวก็โดดขี่ไม่ได้อยู่แล้วครับเมื่อปัญหาผมเคยเกิดการเสียหายจากการที่วัวเป็นสัตว์โดดขี่กันและขาแบะก็ก็เคยเจอหลายตัวนะครับไว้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 เผื่อเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่เคยเจออย่างผมนะครับก็เลยมาเตือนกันว่ามันคือผมเกิดปัญหาขึ้นแล้วแล้วผมก็เลยมาแชร์ให้ฟังกันว่าเนี่ยมันอยู่ด้วยกัน สามสี่ ตัวเนี่ยเวลามันเป็นสัตว์มันก็จะโดดขี่ตัวอื่นพอโดดขี่ตัวอื่นเนี่ยถ้าไม่ได้อยู่ในแปลงหญ้าแบบเนี้ยอยู่ยิ่งอยู่บนคอกปูนยิ่งโอ้โหอันตรายนะครับลื่นล้มขาแบะมั่งโอ้โหหลายหลายหลายอย่างเลยนะครับก็เลยมาเอาประสบการณ์ที่เจอโดยตรงเนี่ยมาแชร์ให้กับเพื่อนๆกันว่า ข้อควรระวังในตอนวัวเป็นสัตว์เวลามันโดดขี่การวัวฝูงวัวอะไรยิ่งเป็นคอกปูนลื่นๆก็อาจจะทำให้ขาแบะเสียวัวเลยก็อันนี้คืออุบัติเหตุที่เกิดขึ้นได้นะครับเพราะว่า มันมันเราคาดคาดไม่ถึงนะครับว่ามันจะเกิดขึ้นนะครับเนี่ยครับก็เลยเอามา เล่าสู่กันฟังนะครับขอบคุณเฮียหมูอนุญาตให้เข้าเยี่ยมชมคุณพงศ์ขอบคุณมากนะครับวันนี้มีเพื่อนๆหลายท่านเลยนะครับที่เข้ามาอ่ามามาดูวัวที่ฟาร์มนะครับก็ขอบคุณนะครับต้อนรับขาดตกบกพร่องยังไงก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ เอฟ ซี ขอนแก่นสวัสดีครับคุณฟ้าสีทองสวัสดีนะครับเอ่อพี่เดี๋ยวให้ดูคิวปิดด้วยนี่เจ้าของคิวปิด หล่อมาก ไปอยู่ไหนละนะนอนนอนนอนอยู่เดี๋ยวพาไปดูนะครับพี่จองตั้งแต่อายุเล็กๆเลยนะครับโตมาโคตรหล่อนี่นอนอยู่นี่นะครับคิวปิด เป็นหนุ่มน้อยลูกวินเชสเตอร์ที่หล่อมากๆเหลี่ยมตัว โดนใจผมมากนะครับตัวนี้ดูนะครับดูความลึกเนี่ยครับ ดูเหลี่ยมนี่ครับ ขาตรงเป๊ะ เหลี่ยมตัวเนื้อรอดูพัฒนาการ อีก สองสาม เดือนผมว่าอลังการงานสร้างนะครับสำหรับหนุ่มน้อยตัวที่ผมชอบหน้าตามันมาก หล่อสุดๆนะครับเด็กชายคิวปิดตัวนี้นะครับก็นี่แหละครับเจ้าของใหม่มาพอดีนะครับได้ได้ดูคิวปิดนู่นแม่เขาอยู่นู่นนะครับแล้วก็จะมีตัวไหนอีกอะ เดี๋ยวที่จะให้ดูส่วนมากนี่ก็ยังไม่ได้เข้าคอกกันนะครับจะอยู่ในฝูงอยู่ที่ยังไม่เข้าคอกนะครับเอ่อแล้ว มีอีกเคสหนึ่งตอนนี้เจอเคสอะไรก็ไม่รู้นะครับเจ้า เลโก้ตอนนี้เลโก้ก็ส่งไปถึงมือหมอเรียบร้อยนะครับเลโก้ที่ในไลฟ์ที่แล้วผมบอกว่ามันท้องบวมกินเยอะกินเยอะสรุป มันไม่ใช่นะครับมันไม่ใช่มันไม่ใช่เป็นเพราะกินเยอะแล้วท้องใหญ่ตอนแรกก็สันนิษฐานแบบนั้นนะครับแต่ว่าเอ๊ะ เราต้องหมั่นสังเกตอาการวัวว่าวัวเราเนี่ยเป็นยังไงบ้างและเดี๋ยวผมจะมาวิเคราะห์เคสของเลโก้ให้ฟังว่าเลโก้เป็นอะไรสันนิษฐานตอนนี้เบื้องต้นมีอยู่สองอย่างก็คือเอ่อกระเพาะฉี่อักเสบ กับ กระเพาะพริก นะครับกระเพาะพริกไม่รู้ใครมีประสบการณ์เรื่องกระเพาะพริกหรือเปล่านะครับกระเพาะพริกก็คือ ผมยังไม่เคยเจอเลยและเดี๋ยวถ้าเป็นในเคสนี้แล้วเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังกันว่ากระเพาะพริกเนี่ย มันเป็นยังไงกระเพาะพริกเนี่ยมัน กระเพาะวัวมันจะเหมือนลูกโป่งที่อยู่ในท้องอะครับมันจะเกิดจากการที่วัวที่ ที่มันชอบนอนแล้วแล้วนอนแบบนอนเหยียดไปเลยครับแล้วกระเพาะเนี่ยมันบิดตัว มันเลยทำให้ กระเพาะ เดี๋ยว มันยังเขาเรียกอะไรผมยังไม่ยังไม่ยังไม่เคลียร์กับกับเรื่องนี้นะครับไว้เดี๋ยวเคลียร์ในเจ้าเลโก้เมื่อไหร่แล้วจะมาเล่าให้ฟังจะมาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังกันว่าไอ้สาเหตุที่มันเกิดแบบเนี้ย วิธีป้องกันวิธี ไม่ให้มันเกิดขึ้นจะทำยังไงแต่ด้วยเดี๋ยวต้องรอสรุปก่อนนะครับว่า มันเป็นอันนี้คือสันนิษฐานแต่ว่าเลโก้ก็ไปถึงที่ข้อโคดีนะครับผมส่งไปให้หมอนภัสไปตั้งแต่เช้าแล้วถึงเรียบร้อยนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับมีอะไรก็พยายามมาจะแชร์ให้เพื่อนๆฟัง มีอะไรที่มันรู้สึกว่าผมเจอแล้วเนี่ยมันมันมันแบบมันป้องกันได้อะแต่ว่า ถ้าเราทำมันให้ดีก็คือเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะมีวิธีไหนนะครับมาดูลูกวัวกันก่อนนี่นะครับลูกของเอสโตนะครับตัวนี้ลูกเอสโต เหมือนมดลูกบิดในท้องวัวไหมครับเหมือนมดลูกบิดไหมน่าจะไม่เหมือนนะครับไอไอกระเพาะพริกเนี่ย มันยังพูดไม่ได้เพราะว่ายังไม่รู้แน่ชัดแล้วก็เดี๋ยวผมจะถามหมอให้ชัวร์ๆนะครับแล้วเดี๋ยวจะมาเล่าสู่กันฟังนะครับว่าเป็นยังไงบ้างน้ำเชื้อคองโก้มีลงโซนภาคกลางไหมครับภาคกลางเหรอครับภาคกลางอยู่จังหวัดไหนพี่ inbox หาผมได้เลยนะครับเถอะเผื่อผมอะผมเดินทางบ่อยแล้วผ่านจังหวัดไหนแล้วเดี๋ยวผมผมจะมีวิ่งไปส่งผมจะติดน้ำเชื้อไปให้นะครับแล้วเดี๋ยวไป สวยทุกตัวขอบคุณมากนะครับ เอฟ ซี สารคามสวัสดีครับเก้าสิบแปดยังไม่ยอมคลอดเลยนี่คุณแม่เก้าสิบแปดคุณอัญชลี เลยกำหนดกำหนดคลอดวันที่สิบห้าวันนี้เลยมาหลายวันแล้วนะครับนอนเป็นอึ่งอ่างอยู่นี่นะครับเต้านมสวยมากเดี๋ยวให้ดูโชว์เต้านมก่อน ลุกที่ลูกเร็วลุกไปลุกไปเร็วเร็วลุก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 ดูนะครับใหญ่ยักษ์เบ้อเร่อเทอเลยนะครับใกล้แล้วล่ะครับสะโพกยุบแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ยอมคลอดผมชอบเต้านมเขามากเขาเป็นวัวที่เต้านมสวยแต่ว่าในเรื่องปริมาณน้ำนมเดี๋ยวมาดูกันอีกทีว่าเก้าสิบแปดจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับใกล้คลอดแล้วแหละแล้วเดี๋ยวมาดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ เอฟ ซี ขอบคุณนะครับนี่นี่ก็คือสุดหล่อเจ้าวีโก้อีกหนึ่งตัวลูกชายคองโก้มาดูเนื้อตูดหน่อยสิลูกหันไป นะนี่ครับลูกชายคุณอัญชลีวีโก้ เป็นวัวที่เชื่องแล้วก็ มันขี้เล่นนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูเนื้อตูดวนไปก่อน เดี๋ยววนไปดูเนื้อตูดนะครับว่าเนื้อตูดเป็นยังไงบ้างสำหรับเจ้านี่นะครับนี่คือตูดลูกคองโก้ทั้งสองนี่คือเก้าเก้า เก้าเก้าก็ลูกคองโก้ให้ดูเนื้อท้ายของเจ้า วีโก้เห็นไหมครับ มาเต็มตั้งแต่เล็กๆนะครับนี่คือสไตล์ที่คองโก้เขาจ่ายให้ลูกเขานะครับเนื้อก็จะได้ประมาณนี้นะครับสำหรับ พันธุกรรมของคองโก้ที่เขาส่งไปให้ลูกเขานะครับก็จะได้เนื้อ เนื้อที่เยอะลำตัวที่ลึกนะครับตุ้ยนุ้ยตุ้ยนุ้ยหน่อยนะครับนี่นะครับสำหรับคองโก้ อยากได้น้ำเชื้อคองโก้ inbox ได้เลยนะครับถ้าใครสนใจแล้วก็ผมจะได้สิ้นเดือนมีไปส่งน้ำเชื้อแน่นอนนะครับใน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 สิ้นเดือนนี้อีสานนี่เจ้าคิวทาโร่นะครับเป็นลูกโอโลแปดร้อยไปดูลูกสาวคองโก้อีกหนึ่งตัวดีกว่า อันนี้ดูเบื่อแล้วนะครับหนึ่งสามสามเบื่อแล้วหนึ่งสามสามกับหนึ่งสามสี่ไปดูตัวเล็กกันดีกว่า ไปดูตัวเล็กนะครับเด็กหญิงตัวนี้ชื่อว่า ลิซ่านะครับลิซ่า ลิซ่าเด็กหญิงลิซ่านี่นะครับ ลูกสาวคองโก้นะครับเด็กหญิงลิซ่าลิซ่าเป็นลูก เจ เค แปดสิบสอง กับคองโก้นะครับนี่นะครับลิซ่า ลิซ่าอายุได้ กี่วันนะสิบกว่าวันแล้วมั้งครับประมาณนี้นะครับจำวันเกิดไม่ได้นะครับลิซ่าก็ดูดนมแม่แล้วก็ลำตัวเป็นวัวที่ลึกมากนะครับลิซ่าเนี่ยเป็น inbreed ทูบาดอร์นะครับก็คือผสมแบบเลือดชิด เจ เค แปดสิบสอง เป็นลูกของทูบาดอร์บวกกับคองโก้ คองโก้ก็เป็นลูกของทูบาดอร์นะครับเป็น inbreed ทูบาดอร์นะครับตัวนี้นะครับลิซ่านะครับ อืม สัญญาณน่าจะยังไม่ค่อยดีไหมครับตรงนี้นะครับไม่รู้ภาพเป็นยังไงนะครับชัดหรือเปล่าไม่รู้นะครับสวัสดีทุกท่านนะครับภาพเสียงเป็นยังไงบ้างไม่รู้นะครับ ชัดหรือเปล่า น่าสัญญาณมันขึ้นขึ้นลงลงนะครับในในในตรงที่ผมอยู่เนี่ยตรงในแปลงหญ้าเนี่ยนะครับเอ่อสัญญาณดีไหมเอ่อใครดูอยู่รบกวนดูให้ทีนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับในเรื่องของสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับ อีสานมีน้ำเชื้อจะมีวิ่งไปส่งสิ้นเดือนนี้นะครับในในโซนอีสานนะครับอีสานจะมีไปสิ้นเดือนนะครับ เอ่อร้อยเอ็ดอยากได้สักชุดได้เลยครับพี่ inbox ได้เลยนะครับสวัสดีครับฝนตกไม่ตกเลยครับพี่ร้อนมากนะครับดูดิครับฟ้าไม่มีฝนเลยนะครับตอนช่วงนี้นะครับนี่ ว่าไง
ไอเอาให้ใครให้
เออ
เอาของเอา
เออ
ให้ผม
เออนั่นแหละครับก็เดี๋ยวดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับสัญญาณน่าจะไม่ค่อยดีหรือเปล่ามาภาพเป็นยังไงกันบ้างนะครับใครที่ดูอยู่นะครับส่งเสียงให้หน่อยนะครับมีกระตุกบ้างครับขอบคุณมากครับพี่ลาเมนนะครับขอบคุณนะครับไม่รู้ว่าสัญญาณมันเป็นยังไงนะครับอยู่ตรงเนี้ยสัญญาณมันชอบหายนะครับ แล้วก็ ลองดูนะครับใครมาไม่ทันนะผมบอกเรื่องของวัวสาวที่เป็นสัดและอุบัติเหตุที่มันเกิดกับวัวสาวตอนเป็นสัดนะครับว่าเป็นยังไงนะครับก็ขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสะดุดครับลาดกระบัง เดี๋ยวไว้ไลฟ์ใหม่นะครับไว้ไว้รอสัญญาณมันดีกว่านี้นิดนึงแล้วเดี๋ยวผมจะมาไลฟ์ให้ชมกันอีกทีนะครับสำหรับในไลฟ์นี้สัญญาณน่าจะไม่ค่อยไม่ค่อยดีหรือเปล่าศรีสะเกษชัดใช่ไหมครับชัดไหมครับ คุณตุ้ยชัดมากขอบคุณมากนะครับแสดงว่าอยู่ตรงนี้แล้วพอมีสัญญาณนะครับก็มาดูตัวนี้แม่นี้อีกแม่ดีกว่าที่ใกล้คลอดนะครับเลยกำหนดมาหลายวันแล้วนะครับในท้องคือ เจ ดี เอช Lawford ตัวนี้คือแม่ของเจ้าซิก้านะครับแม่ของซิก้าภาพไม่ค่อยชัดใช่ไหมครับพี่ภาพไม่ค่อยชัด อืมสัญญาณมันน่าจะยังไม่เสถียรนะครับแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปหาจุดสัญญาณที่มันดีๆกว่านี้อีกทีนะครับสัญญาณสะดุดบ่อยเบอร์เบอร์ใช่ไหมครับ ผมพยายามแก้ปัญหาเรื่องสัญญาณในการไลฟ์นะครับ <laughs> ได้ครับเดี๋ยวผมหาสัญญาณดีๆแล้วเดี๋ยวผมไลฟ์ให้ชมอีกทีนะครับ